สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ทำความสะอาด Contact Cleaner หรือการทำความสะอาดหน้าสัมผัสของโดรนต่างๆนะครับ มีวิธีเลือกง่ายๆนะครับ อย่างแรกคือแปรงฟันก่อนเลย หาได้แถวในบ้านนี่เดินเข้าไปเจอแน่นอนแปรงฟัน แต่ถ้าบ้านไหนไม่มีแสดงว่าไม่ได้แปรงฟันสุขภาพของเราต้องมาก่อน แต่อันที่มันใช้เสร็จแล้วนะอ่าหรือไปซื้อใหม่ก็ได้ง่ายๆอันนี้ก็ทำความสะอาดแล้วก็อย่างที่สองคือนี่น้ำยาล้าง Contact Cleaner สามารถหาซื้อได้ทั่วไป สังเกตว่าเป็นรูปอิเล็กทรอนิกส์นะครับ มันจะเป็น contact ต่อไปคือจาระบีนะครับจาระบีก็จะเป็นพวกจาระบีขาวนะครับจะมีขาวจะมีใสก็จะเป็นแบบนี้นี่บีบขึ้นมาปุ๊บเห็นว่าจะมีใสๆแบบนี้เอาไว้สำหรับใส่พวกซีลยางปลั๊กตรงเนี้ยเพื่อรักษาซีลยางนะครับแล้วก็กันน้ำด้วยนะจาระบีอ่ะแต่ห้ามใส่ตรงกลางตรงนี้ทาให้ทารอบๆของซีลยางตรงนี้ แล้วก็ส่วน contact cleaner นะครับให้ฉีดล้างเข้าไปในปลั๊กนะครับแล้วก็ใช้ทำความสะอาดปัดๆอย่างนี้นี่เห็นไหมแล้วก็เป่าให้แห้งนะครับเป่าหน้า contact ให้แห้งเสมอนะครับห้ามเลยนะครับห้ามใช้น้ำยาพวกนี้โซแนกหรืออะไรเงี้ยห้ามใช้มันเป็นน้ำยาไม่ใช่อเนกประสงค์นะมันอเนกประสงค์คือจริงๆอ่ะมันคือน้ำยาหล่อลื่นนะครับพวกหยอดน็อตต่างๆอันเนี้ยใช้หล่อลื่นแต่ไม่ได้ทำความสะอาดหน้า contact หรือหน้าสัมผัส ฉีดแล้วมันจะเป็นยังไง มันจะเป็นคราบน้ำมันอยู่เห็นไหมพวกนี้จะเป็นคราบน้ำมันอยู่นี้ เวลาเราเสียบแบตเตอรี่ไปอะครับบางทีมันเกิดการ spark ของตัวไฟทำให้บอร์ดตรงเนี้ยไฟลุกได้นะแล้วก็ขั้วแบตตรงนี้จะดำเพราะว่ามันมีน้ำมันอยู่สัมผัสตรงนี้ห้ามมีน้ำมันต้องแห้งเท่านั้นนะครับเราที่ใช้น้ำยาล้าง contact cleaner ฉีดเสมอนะครับแล้วก็ขัดเข้าไปฉีดแล้วก็ปัดนะครับฉีดแล้วก็ปัดแล้วก็เป่าให้แห้งนะครับเป่าให้แห้งห้ามใช้ตัวนี้เลยตัวนี้เอาไว้สำหรับหยอดน็อตที่มันไม่ออกหรือว่าหล่อลื่นเท่านั้นนะครับคันนะเพราะว่าสามารถไฟลุกได้นะถามว่าตัวนี้ไฟลุกไหมก็ลุกเหมือนกันแต่ว่าเขามีระเหยค่อนข้างเยอะนะครับน้ำยาจะระเหยเร็วมากพอฉีดไปแล้วเราขัดสักพักก็จะแห้งเลยอันเนี้ยพอฉีดไปปุ๊บมันไม่แห้งไงมันมีน้ำมันอยู่นะครับทำให้สามารถไฟลุกได้นั่นอ่ะสำหรับวันนี้มีเกร็ดเล็กๆน้อยๆที่มาเตือนแล้วก็มาฝากกันสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมพกติดตัวไว้สองอย่างนี้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งทำความสะอาดอุปกรณ์นะครับแปรงฟันอย่าลืมแปรงฟันให้กับบอร์ดทุกวันสวัสดีครับ